เพิ่งเคยมาซอยข้างวัดวารีครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นฝาย อีกฝั่งหนึ่งฝั่งเมนน่ะ ก็เป็นฝายเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกัน หน้าน้ำน้อยก็จะประมาณนี้ แล้วฝั่งโน้นน้ำก็ไหล ไหลย้อนน่ะ ไหลสวนกับอันเนี้ย ฝั่งนี้ก็ไหลไปนี่ แล้วคือยังไงวะ ตรงกลาง ตรงกลางคือเป็นสะดือเหรอ <laughs> มีความเก๋ ไม่เคยมาเลย มาเล่นแบบสไลด์ลงไปที่จะสนุกเนาะ อันซีนเวอร์ เพิ่งเคยมานะครับ แล้วก็ก่อนมาก็แอบกังวลว่าหนึ่งคือรถเราซึ่งเป็นรถเก๋งเนี่ย คล้ายๆรถเก๋งเนี่ย มันจะลงได้เปล่า สองคือ กลัวว่าทางนี้มันจะตัน แต่ว่าเขาบอกว่ามาได้นะครับ นะ ผ่านมาแล้ว ลืมให้ดู แล้วก็เซนส์บอกว่าน่าจะเลี้ยวขวา ใช่หรือไม่ อ่ะ คลิปยาวเฉย นี่จะเป็นรายการท่องหล้ากับหล่าเนสไปแล้วนะฮะ ตอนแรกว่าจะถ่ายไปลงแบบ TikTok สั้นๆ มันจะไปซอดไหนวะเนี่ย จะไปทะลุตรงไหนอะ ตื่น สุดเขตวัดสุดเขตโรงเรียนเนี่ย มักจะพบกับถนนเนาะ เพราะว่าเป็นสถานที่ส่วนรวมสถานที่สาธารณะราชการที่มีอาณาเขตที่กว้าง อ่ะ โอเค รู้แล้ว ข้างหลังไปนี่ที่จัดงาน อะไรนะ งานอะไรวะ <laughs> จุดบั้งไฟ สถานที่จุดบั้งไฟวัดภูเพกอะไรอ่ะ โอเค จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครอยากจะมาสไลเดอร์ลงไปก็มาได้ เอาเชือกมาด้วย เอาเชือกมาผูกไว้กับ <coughs> จุดสตาร์ท เอาไว้ดึงตัวเองขึ้น นำพาตัวเองขึ้นมาหลังจากที่แบบสไลด์ลงไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะต้องมีอุปกรณ์รองตูดด้วยนะ น่ามาอยู่นะ ถ้าแบบอยู่ใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันเคยมีเหตุการณ์อะไรยังไง เจ้าทงเจ้าที่แรงไหม <laughs> อะไรเงี้ยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่แชร์ แคร์ซับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ